ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มกล่อง 77 นำโชค 50 กล่องด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองดูภายในกล่องนี้ว่าเราจะได้รับเครื่องประดับอมตะหรือไม่ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับภายในกล่อง 77 นำโชคนี้นะครับ เราจะได้รับพลังอมตะที่ไม่สมบูรณ์ 1 ชิ้นแบบแน่นอนนะครับ พลังแห่งอมตะที่ไม่สมบูรณ์ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เราจะไม่สามารถดองได้ เพราะเมื่อถึงเดือนที่ 2 วันที่ 16 แล้วไอเทมก็จะถูกลบออกไป การที่เราได้รับเศษพลังอมตะที่ไม่สมบูรณ์มา เราก็สามารถมา craft ไอเทมต่างๆ ตามช่วงกิจกรรมได้ ก็จะมีพวกสร้อยคออมตะ อันนี้เคยพูดไปในคลิปแนะนำกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไม่พูดซ้ำแล้วกันเนาะ และในกล่อง 77 นี้นะครับ นอกจากพลังอมตะที่ไม่สมบูรณ์แล้ว เราจะมีโอกาสได้รับเครื่องประดับอมตะ ก็คือมีออกเป็นอันมาเลยส่องแสงอะส่องแสง หรือจะเป็นพวกไอเทมอื่นๆ ฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราซื้อมา 50 กล่องนะ จะไม่ซื้อเยอะนะครับผม ถ้าตีเป็น ruby ก็อยู่ที่ 7,500 ruby ถ้าตีเป็นเงินเติมนะครับ ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยนะ โอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าใครอยากจะ craft เป็นเครื่องประดับเลย ruby โดยรวมก็ใช้เป็นแสนนะครับ <laughs> และ 50 กล่องของเรายังไม่ได้ถึง1ส่วน4ของเขาเลยนะ บอกเลยว่าจังหวะนี้ต้องมากับดวงนะครับ จากนั้นก็กดเลยแล้วกันนะครับ ลองอย่างเชิงไปก่อนนะ1กล่องเอาต้องกดทีละกล่องรอบนี้นะครับพลังอมตะแน่นอนอยู่แล้วอย่างที่เกริ่นเนาะขวด elixir 30 เกลือมาก รอบถัดมากดกันต่อ บับเข้าไป หินตำนาน 2 เม็ดนะครับ เครื่องประดับระดับตำนาน2แสงจงมา โอ้โห EP 2 ขวด กดไปต่อ หินทำลายล้างไม่น่า กล่องที่ 5 นี่แหละ <laughs> หินทำลายล้าง กดอีก อันที่ 6 นะครับ ได้เป็นแหวนตำนานนะครับลิซาเดียเอ้ยของตำนานมีอยู่จริงนะครับ ของสองแสงยังไม่โผล่ก็ดีเอามาย่อย คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าจะเอาผนึกแดงแบบนี้ ฉะนั้นต้องกดต่อสองแสงต้องโผล่มาประดับอมตะหินตำนานนะครับ ประดับอมตะ กดไปอีก อมตะจงออกมา สร้อยคอตำนานนะครับ ได้มาเป็นชิ้นที่2นะครับ มาดีนะครับ10กล่องแรกตำนานมา2ชิ้น ฉะนั้นต้องกล่องต่อไปนี่แหละ โผล่มาส่องแสง อมตะเอ้ยหินน้ำลาย อมตะ แล้วก็อมตะ ต้องกดเปลี่ยนจุดละ ตรงเท้าช้างข้างบนครับ ฟึบ เลื่อนไงโอ้โหหินสีฟ้า กดขอบมุมบน ขวาเข้าไป ขาวแง่เลย ตรงนี้ล่ะ เหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้ล่ะ เกินไปแล้วผมว่าเกินไปแล้ว บึ้บ กล่องที่9หมายถึงรอบใหม่นะก็ตีเป็นกล่องที่19กดข้างล่าง โหตำนานนิ่งเลยผมว่ากล่องถูกอาบยาพิษ <laughs> กล่องที่21ฟับส่องแสงไม่ส่องแสงเลยฮะ ส่องแสงมา elixir เขียว ส่องแสงมา น้ำลาย ส่องมาอีกแสง กล่องที่25ครับ โอ้อะไรจะขนาดนั้น กดไปอีก26หมดไวมากนี่ครั้งละ150 ruby เลยเนี่ย กดไปอีก elixir กดไปอีก แล้วก็กดอีก20กล่องหลังจากที่เราเปิดไป10กล่องก่อนหน้านี้10กล่องก่อนหน้านี้ยังได้ประดับตำนานมา2ชิ้น20กล่องที่ผ่านมาตำนานยังไม่เห็นเลยออมเสาแล้วกันฮะวน3รอบวนไม่ได้เลยติดขัด ติดขัดมันจะขัดเกินไปแล้วกดเข้าไป กดไปอีก นิ่งมากแสงมา กล่อง77นำโชค77 77 77ไม่นำโชคนะฮะนำโชคตรงนี้ กดไปอีก กล่องที่40หวดไปครับ ตำนานโผล่มาอยู่ต่างหูเนี่ยฮิว <laughs> กดไปอีก41 42มุมขอบเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว44 45ผมว่ากล่องนี้แหละ ตำนานครับทำไมไม่ส่องแสงอ่ะ กดไปอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง นิ่งกริบ50น่าจะต้องกล่องสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> หวังพึ่งกล่องสุดท้าย จงมาจงมา จงมา เอื้อหินนะครับผมหายาก โดยรวม50กล่อง 7,500 รูบี้เราได้เครื่องประดับระดับตำนานมา4ชิ้นด้วยกันนะครับเป็นต่างหูฮิว2ชิ้นและสายป้องกันสร้อยคอ1นะครับแล้วก็แหวน1คุ้มไหม โดยส่วนตัวไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ออกส่องแสงไม่ออกตำนานให้เลยโคตรช้ำและเศษพลังที่ไม่สมบูรณ์การที่เราจะเก็บให้ครบจนไปถึง900แน่นอนนะฮะเราไม่ได้หวังแล้วไม่ได้ฝันอยู่แล้วด้วยค่อนข้างเกินไปฮะพลังที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้เอาไปแลกอะไรดีส่วนตัวผมก็จะแนะนำเป็นนี่ครับผมแผนที่10พลังแห่งอมตะที่ไม่สมบูรณ์10ชิ้นก็จะแลกแผนที่ได้100ถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงนะครับแต่ไหนๆเราก็เปิดมาแล้วไงแล้วก็พลังแห่งอมตะเนี่ยมันดองไม่ได้เนาะงั้นเดี๋ยวหมดกิจกรรมแล้วเราก็จะไม่สามารถแลกได้ซึ่งแผนที่ก็จะคราฟได้5ครั้งต่อสัปดาห์นะฉะนั้นก็จัดไปเลยครับ5แผ่น50เม็ดด้วยกันเสียไป นี่แหละ 7,500 รูบี้ของเรา ได้มา500แผนที่ เวอร์วังอลังการจริงๆเราก็เอาแผนที่ที่เราได้รับมาเนี่ยไปฟาร์มต่อส่วนจะได้ของอะไรไหมก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันละกันนะครับ <laughs> สำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มหาเครื่องประดับอมตะ 7,500 รูบี้ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ได้อะไรก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมส่วนเกม Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ